วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม
นี่เราทำอะไรคะ
วันนี้มา
โดยการนำของดรสังวรวันทวี
รณรงค์ต่อต้านกำจัดยุงลายไข้เลือดออกครับผม
ผู้อำนวยการโรงเรียน นายณัฐวุฒิ หานระชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม
มิ้นท์อะ
ร่วมกันรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก
แต่ต้นหมาปะ
หลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า ผู้บริหารได้นำคณะครูและนักเรียน
ไปเข้าห้องน้ำด้วยลูก
ช่วยกันทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อกำจัดและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออก
ตามไปห้องน้ำรณรงค์แล้วก็ป้องกันแก้ไขไปในตัวในโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคมนะครับรักษาความสะอาดไปในตัววันนี้เป็นนักเรียนทั้งหมดเลยนะครับส่วนนักเรียนแกนนำตัวนี้ก็เป็นนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะครับที่ช่วยกันรักษาความสะอาดให้กับโรงเรียน เราก็กำลังดูพื้นที่ ที่เป็นจุดเสี่ยงแล้วก็จุดอับแล้วก็จุดที่ยังไม่สะอาดพอสมควรนะครับ ที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้กับ โรงเรียนได้อ่าก็เป็นการรักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลบริบทของเรียนไปในตัว
นี่เรามาทำอะไรคะ
วันนี้ก็พาลูกๆนักเรียนนะครับมาร่วม ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนนะครับทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ ยุงลายนะครับแหล่งเพาะพันธุ์ ยุงลายรอบๆบริเวณโรงเรียนนะครับ
จับดีๆความอ่าเนี่ยให้เขาเป็นวิดีโอนี่อันนี้นะครับอ่าที่อันนี้อ่า เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นน้ำขังอ่า เป็นอีกจุดหนึ่งตัวนี้ด้วยนี่อันนี้เหมือนกัน ก็เหมือนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับ มีน้ำขัง
นี่ไงพ่อ
ครับจุดหนึ่งแบบนี้ครับ เข้ามานี่ลูก อ่าอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็น่าจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่ดีอ่าความลง อ่าเป็นกระถาง อ่า เดี๋ยวอันนี้ทั้งหมดเลยลูก อันนี้ด้วย อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ครับ อันนี้ชัดเจนอันนี้ของเด็กเรา อ่า อันนี้ก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เอามามาเก็บขยะนะลูก
ยกเท่น้ำให้มันเขาไปปลา มามาซอยกันเลยลูก
เอาแห้งผู้ชายหลายๆเออ
เนี่ยพอถามเจ้าของก่อนบอกเจ้าของมาบอกว่ามึงสิมาโยกของกูเฮ็ดหยังเขาถึงมาว่าแนวนี้
ตัวรับผิดชอบผู้เดียว
ผู้ใดเรียนที่ผู้ใดรับผิดชอบ
มีแต่ขี้ดิน
เอากี่ดินเราไว้จะ
เอาต้องต้องกระบะปูนนี่คุณคุณ เออเพราะมันกระบะปูนกูบอก เออกูคุณคุณว่ะ เออ
ขอขอแบบกำปั่นนะนะ
เอาเฮ้หน่อย
เอา
เอาเฮ้ดังๆพร้อมกันหนึ่งสองเฮ้